อุ้ยอุ้ยเก๋มากเลยอ่ะมิว
โอ้
อุ้ย
เอาเอาตัวใหญ่ไปลูกมันก็จะได้เยอะ
เอาตัวใหญ่ค่ะ
เอาตัวใหญ่ค่ะ
อืม
เอาตัวใหญ่ค่ะนั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่น
<laughs> อย่างไวเอาตัวใหญ่ค่ะ
หนูเอาห้าคู่นะคะ
เอาเอาตัวใหญ่นี่บอก
ค่ะ
เอาไปเฮ็ดอย่างหาครู
เอ้า ต้องเอาเท่าไหร่คะ
ไม่ก็แล้วแต่ <laughs> คือเอาไปน้อยแท้สงสัย
เอาไปสิบคู่ด้วยล่ะ
เอาสิบคู่บอก
เอาสิบคู่ที่ละแถมแถมคู่หนึ่ง
เอาสิบคู่ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ตัวเก่าก็เลี้ยงเองกับมือบอกกินละ
เอ้ย
แล้วแล้วตัวเก่าเอาไปนี่คลอดยัง
คลอดแล้วค่ะ
คลอดกี่แม่
สิบกว่าแม่แล้วค่ะ
อู้เก่งวะ
เลี้ยงเองกับมือบอกกินละ
เออเลี้ยงเองกับมือ
เพราะว่าเขาไม่เลี้ยงให้
เออเอาก็ไม่ธรรมดาได้ล่ะ
หนูให้กินหนูให้กินกระทั่งข้าวเหนียว
เว้ย
เออ
เฮ็ดบาปูหลาย
เออ หนูให้กินข้าวเหนียวเนาะ
ปูปู
ให้กินขนมจีนหรือยัง
ปู
ยังค่ะ
โอ้ยมันชอบเด้
ให้กิน ไก่ ให้กินข้าวเหนียว
น ขนมจีนนี่เพิ่นแบบสาวสาวเลยเด้
โอ้ ขนมจีนชอบใช่ไหมคะ
อ่าชอบชอบ
จะไปเอาของยายคมมา
<laughs> แล้วก็ให้กินไอ
เพื่อนเราขายบะเบิดเนาะ
ให้กินอะไรนะ ไอมะม่วงเออเอออะไรนะเออมะพร้าวอ่อนสับเป็นชิ้นน่ะไหม
แล้วนึกว่ามะม่วงมะม่วงกินได้ไหมช่วง
โอ้ยหนูเห็น
มะม่วง
นี้มะม่วง
หนู
ก็ได้
เยอะ
หนูเห็นใน YouTube เขาบอกว่าเอามะพร้าวอ่อนสับไปมันจะมันเยอะ
มะม่วงสุก ใช่ใส่มันกระดองมันจะเยอะ
มะม่วงไงไปเอามะม่วงสุกที่มันร่วงที่บ้าน
เออ
อืม
พี่เนี่ยไปให้กิน
เต็มเลยบ้านหนูข้าวเหนียว
เออเออบ้านหนูก็เต็มอยู่นั่น